OHO Pheng Aung.
โอ้ยเขียนลายมือสวยมากเลยอ่ะสวยกว่าแม่อีกอ่ะนี่เด็กอนุบาลหนึ่งเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเผ่งอังจะมาแฉหนังสือให้ดูนะคะ
โอเคค่ะเริ่มจากเลข0ถึง9เป็นเลขอาราบิกนะคะ
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่าไหนขอดูหน่อยค่ะว่าถูกไหมนะคะ โอเค
มาไปโด
ถูกต้องค่ะ
น
ต่อไปเขียนเลข
เราอะไรคะ
0ถึง9เป็นเลขไทยนะคะ
มันก็เป็นเลข ผิด
ไม่เป็นไรค่ะเขียนใหม่ค่ะ ผิดหนึ่งตัวเลขเก้าเขียนเลขเก้าใหม่ค่ะ ให้หมามาดูหน่อยค่ะ
ไม่ทราบถูกไหม
โอเค0 1 2 3 4 5 6 7 8
เก้า
9เก่งมาก
เก้าแขนสวยไหมแม่
เขียนสวยมากค่ะ
ต่อไปเขาให้เขียนตัวอักษรที่ขอดูหน่อยเนาะหนูเขียนไม่ได้
สักครู่นะคะ
ตัว V V V
ให้เขียนตัวภาษาอังกฤษนะคะตามภาพนะคะลูก
ตัว V
ลบหน้านี้ก่อน ไม่ต้องลบก็ได้เขียนข้างล่างก็ได้ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรค่ะ
อ่ะเขียน
ต่อไป
รถตู้เป็นตัวอะไรคะ
ตัว V
อ่า
อันนี้เป็นตัว T
T อะไรคะ
อันนี้เป็นตัว
T อะไรคะตัวนี้คือสัตว์อะไรคะ T อะไร
T ไทเกอร์ T แว่
V van T Tiger
T V V แวน T ไทเกอร์
ต่อ
R แหละ
R rat ต่อไปอะไรคะ
P P
P pig ไป
M M monkey
อ่า
Z zebra
โอเค
O octopus
โอเค
L lion
อ่าฮะ
A A apple
อือฮึ
F fish
ไหนหมามาดูหน่อยที่ว่าเขียนถูกไหม โอเคแต่ M ยังเขียนไม่สวยขอ M ใหม่อีกรอบได้ไหมคะ
ไม่ได้
ขอ M เขียน M ตรงนี้ใหม่อีกทีนึงค่ะ
ไม่ได้
ได้ค่ะมาค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะได้เขียนหน้า
เขียนตรงนี้ก็ได
อ่าใช่เขียนตรงนี้ก็ได้
้
โอเคเอามาเอาปากกามาให้หมามาก่อนค่ะเวลาลูกเขียน M นะคะ เขียนอย่างนี้ ขึ้นตรงๆแล้วก็ลงเฉียงเฉียงนิดนึงจะสวยกว่าขึ้นตรงๆให้เขียนตัวอ้วนๆหน่อย
แบบนี้หนูขึ้นตรงๆลงเฉียงเฉียง
ลงเฉียงเฉียง ขึ้นเฉียงเฉียงแล้วก็ลงตรงๆ
ขึ้นตรงๆ
โอเค
แม่จะ
ขอ M ใหม่มาขอ M ใหม่ขึ้นตรงๆลงเฉียงเฉียง
ขึ้นตรงๆลงเฉียงเฉียง
ขึ้นเฉียงเฉียง
ขึ้นเฉียงเฉียง
ลงตรงๆM
ลงตรงๆ
อันนี้สวยขึ้นเยอะเลย
มาม่าเราเขียนด้านหลัง เเย่เย่เย่มามามา
<laughs> ต่อไปนะคะหน้าต่อไปค่ะ อันนี้ให้เขียนเป็นพยัญชนะไทยนะคะ
กอไก่
กอไก่ กอไก่
ดอเด็ก
เขียนสวยๆนะคะ
โบปลา
ปอปลาต้องห่างขึ้นตรงๆนะลูก ตัวอะไรเอ่ย
ทอถุงแต่หนูเขียนแบบ
ทอถุง เขียนผิดกากบาท
ต้อง แม่หนูเติมหัวลงไปแล้ว
โอเค โอเคแล้วอีกตัวตัวอะไรคะ
ชอชิง
นี่ตัวนี้
ละจุละ
เขียนค่ะ ขอคอละครังอีกทีหนึ่งค่ะ ขึ้นอยาก แล้วลงมาเป็นมอม้า โอเค ได้
ฮัลโหล
โอเค ต่อไปค่ะตัวอะไรคะ
สอเสือ
เขียนสอเสือค่ะเขียนห่างๆกันหน่อยค่ะลุงไม่งั้นมันติดกันเกินไปเขียนตรงนี้
สอเสือ
อืมแล้วตัวอะไรต่อคะ
ตัวต่อไปคือจอจาน
อืม
ตัวที่สองคือสอสิ่ง
ค่ะ
เขียนเหมือนมนอหนูเลย
ใช่แต่หัวเหมือนจอจานใช่ไหม
หอหีบ
อ่าหอหีบ อืมแล้วอะไรต่อคะ
ชอเชอ
อืมแล้วตัวอะไรต่อคะ
ทอทหาร ทอธง
น้องเขียนติดกันมากเกินไปน้องเขียนลงมาหน่อย มันไปติดตัวข้างบนน้องเขียนลงมาหน่อย ไม่ต้องติดกันมากลงมาอีกนิดนึง
ทอธง
อ่าเขียนทอธงใหม่อ่า
ทอผู้เฒ่า
เขียนตรงที่ไกลๆหน่อยไม่ต้องเขียนติดกันมากค่ะลูกไม่งั้นมันก็ไปโดนตัวอื่นเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ว่างๆอ่าเขียนทอพุทธเท่ากันค่ะ อ่าเขียนสวยมากแล้วอะไรต่อคะ เขียนสวยมากค่ะไม่ต้องลบค่ะเดี๋ยวค่อยลบทีเดียว
ทอผู้เฒ่าไม่มี
โอเคจบแล้วไหนมามาตรวจหน่อย โอ้โหเขียนโอเคมากเลย น้องเขียนปอปลาใหม่ได้ไหมคะปอปลาน้องตัวนี้ทำไมหางมันขึ้นไปเอียงอย่างนั้นนะคะลูก อ่าพร้อมปอปลาไหมคะเขียนปอปลาใหม่นะคะโอเค เริ่มค่ะ ปอปลาหางตรงๆนะคะ โอเคปอปลาที่แท้ทรู สวยมาก เก่งมากค่ะเอาตัวอะไรต่อคะ ยิ้มหวาน
ทอทหาร
อ่าอยากโชว์ทอทหารโชว์เลย โอเคขอทอผู้เฒ่าได้ไหมคะทอผู้เฒ่า ขอทอธงด้วยค่ะ โอ้ได้เยอะแล้วนะขอชอกระเชอหน่อยค่ะ
ชอกะเชอ
ที่เขียนเหมือนถอถุงแล้วก็มีหางเป็นมอม้า
ทอกะเชอ
อืมโอเค
โอ้ยหนูรู้ไปเลยว่าหนูต้องเขียนสองตัว
ไม่เป็นไร ต่อไปเผ่งอังเผ่งอังน้องเผ่งอังอายุเท่าไหร่คะมีคนถาม น้องเผ่งอังอายุกี่ขวบคะ
3 ขวบครึ่ง
3 ขวบครึ่งทำไมเขียนหนังสือเก่งจังเลยคะ ทำไมเขียนหนังสือเก่งจังเลยคะ ใครสอนคะ
มามา มามาหนูแกะออก
ไม่ต้องแกะค่ะ น้องเผ่งอังชอบเขียนหนังสือไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบเรียนหนังสือไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบเรียนวิชาอะไรคะ
ศิลปะ
เออ <chuckles> จริงเหรอชอบเรียนศิลปะเหรอ แล้วชอบเขียนหนังสือไหม
ชอบค่ะ
ชอบภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
อังกฤษ
ไหนเขียน A ถึง Z ให้ดูได้ไหมคะ
ขอ
เขียน A ถึง Z ให้หม่าม้าดูก่อนนะคะเริ่ม ร้องไปด้วยร้อง A ด้วย
A B C D E F G S I J K L M
ไม่เป็นไรค่ะ
N O P Q R
นะผิดค่ะ Q ยังไงคะเอาใหม่ค่ะสองตัวนี้ผิด เขียน Q ใหม่ค่ะตรงนี้ อืม
R ก่อนไม่ใช่เหรอ
Q
Q R
R R
S
R ยังไงคะ R ผิดค่ะนี่ตัว K ค่ะ R ใหม่ค่ะ
2 2
เริ่มตรงนี้ค่ะ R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  S T U U แล้วอะไร
V
V แล้ว
W
R แล้วอะไรคะอืม
X
X แล้วอะไรคะ
Y
Y แล้วอะไรคะ
Z
โอเค ไหนมาขอดูหน่อยนะคะ โอเคค่ะไหนร้องเพลง ABC ให้ฟังหน่อยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time won't you sing with me?
โอเค น้องเผ่งอังร้องเพลงอะไรได้อีกไหมคะ
ไม่ค่ะ
ได้เยอะแยะเลย ไหนไหนท่องตัวเลขภาษาจีนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
一二三四五六七八九十。
เอาช้าๆค่ะ เอาให้แบบคนฟังฟังรู้เรื่องด้วยค่ะลูก หนึ่งไม่เอาไม่เอาเสียงดังค่ะลูกหนึ่งสองสาม
一二三四五六七八九十，11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。
โอเค clap your hand
หนูนับถึงกอไก่ขอไข่
กอไก่ขอไข่ก็ได้เหรอ เอาเป็นกอเอ้ยกอไก่เป็นเพลงได้ไหมคะ ได้ไหมกอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าอ่ะ
ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนครึ่งครั้งคอละครังข้างฝางองูใจกล้าจะจาใช้ดีชอชิงตีดังก็ช้างวิ่งหนีชอชอลามทีสกเซอคู่กันยอหญิงโสภารุสนาสอมพัดดปตะมุนหันเธอฐานเข้ามาลองมึนโทหน้าขาวทำพ่อเท่าเดินย่องเนแนไม่ดองเรือเด็กต้องนี้มันเรือเต่าหลังตุงทอทุ่งแบกขอนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูฝักไขว่บะใบไม้ทับถมปอปาตากลมผอพึ่งหำรังฝอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟาสะอาดจังพอสำเภาเกียงไปมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปรอลิงไต่เราวอแหวนลงยาศาสลาเงียบเหงาสารสีนวดยาวสเสือและคนนอหอหีบใส่ผ้าแล้วจะลาเข้าพยองออ่างเนืองนองฮอนคุกตาโต้
<laughs> เก่งมาก
เราจะไป
ไหนเขียนชื่อตัวเองให้ดูหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นขอบ
เอาเขียนเป็นภาษาไทยนะคะขอเขียนชื่อตัวเอง
ขอบ แล้วก็ขอบ
เขียนชื่อตัวเองก่อนค่ะ
ก็ขอบ
ภาษาไทยนะคะ โอเค แล้วภาษาอังกฤษอะคะ ขอมาม่าดูหน่อยค่ะ โอ้โห เขียนลายมือสวยขึ้นตั้งเยอะแน่
P H E H
ต่อไปทำอะไรกันต่อดี
อื
เรียนวิชาเลขไหม
ม อ่าฮ่า
1 บวก 1ได้เท่าไหร่คะ
ไม่ หนูจะเขียนเป็นหนังสือ
หนังสือเหรอ
มาบวกเลขเหรอเนี่ย
มาบวกเลข ชอบไหม
สองอันนี้ได้สองได้สองได้สองได้สาม
ได้ 2ก็เขียนเลขไว้ก่อน อันนี้
สาม
2 บวก 3เป็นเท่าไหร่
2 บวก 3เป็น2 บวก 3เอาสามใจชี้ขึ้นมาสองนิ้ว11
3แล้ว
สอง
3แล้ว4
สี่ห้า
ทำไมถึงเป็น5น้องลองเอามา1 2 3 4 5 ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
แอปเปิลได้
1
หนึ่งสอง
รวมกันเป็น
สาม
ถูกต้อง 1 2 3
สตรอเบอรี่มีสี่ผล
ค่ะ
สตรอเบอรี่มีสามผล
ค่ะ 4 บวก 3 นับเลย 1
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ได้ 7 7 ผล โอเค เสร็จแล้วแล้วถ้าสมมุติเราไม่มีรูปภาพเราบวกได้ไหมคะ
แต่แล้ว มาม่า
จ๋า
มาม่าแล้วช่องว่างกับช่องว่างกับช่องว่างเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็เอาไว้บวกเลขไง บวกตัวเลขแบบไม่เห็นรูปไง น้องบวกตัวเลขแบบไม่เห็นรูปได้ไหม
ไม่ได้
ได้สิ มาม่าสอนแล้วไง เอาเลขมากไว้ในใจ 3 บวก อันนี้2 บวก 3ใช่ไหม เลขไหนมาก เลข3มาก
แม่หนูจะเขียนแล้วเราเลย
อืม
Wow.
เขียนสวยมาก โอ้ สวยสุดๆเลย
มันจางลงแล้วว่า
ไม่ ยังไม่จาง
ลงสีมันจางลงอ่ะ
ค่ะ ผิดค่ะ หวนผิด อ๋อ คอคน ใช่ ถูก แม่นึกว่าดอเด็ก
จะหารูปภาพนะ
ไม่หักค่ะ โอ้ยเขียนลายมือสวยมากเลยอ่ะสวยกว่าแม่อีกอ่ะนี่เด็กอนุบาลหนึ่งเหรอ
โอ้ เผ่งอัง เอ้ย อันนี้ไม่จางลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องโอโหเผ่งอังด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs>